ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมษนะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาว ราศีเมษนะคะ หรือ ลัคนาราศีเมษก็ดูได้เช่นกันนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษก็ดูได้เช่นกันนะคะ ช่วงวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีเมษนะคะ ชาวราศีเมษได้ไพ่ King of Swords นะคะ ราชาถือดาบ ไพ่หกเหรียญนะคะ การสนับสนุนนะคะ Queen of Pentacles Queen of Pentacles ชาวราศี เมษหรือลัคนาราศีเมษเนี่ยค่อนข้างจะลากเลือดมานาน เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยกับหน้าที่การงานมานานนะคะคุณจะแบบ หลายสิ่งหลายอย่างไม่ค่อยเป็นไปตามที่คาดหวังที่ปรารถนางานก็ไม่ค่อยราบรื่นทำเหนื่อยมากแต่เงินก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่หรอก นะคะตั้งที่ผ่านมานะที่ผ่านมา ต่อไปนี้จะเหนื่อยแต่ จะดีขึ้นนะเหนื่อยจะดีขึ้นเหนื่อยแต่จะมั่นคง แต่ก่อนเหนื่อยแต่แทบไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยคือมีกินไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ถ้าเป็นแต่ก่อนทุกวันนี้เหนื่อยแต่จะเริ่มเข้าสู่ความมั่นคง นะคะ ชาวราศีเมษจะผ่านมาถึงจะครึ่งปีอยู่แล้ว <laughs> จะครึ่งปีอยู่แล้วลากเลือดลาก มาหลายปีและลากเลือดมาหลายปีและแสนสาหัสมาหลายปีแล้วนะคะ มันเป็น ชาวราศีเมษดวงชะตาส่วนมาก จะเป็นดวงชะตาที่คล้ายๆกับดวงชะตาการเมืองดวงชะตาประเทศของประเทศไทย ถ้าประเทศไทยมีทิศทางที่ดวงชะตาไม่ค่อย อู้ฟู่ร่ำรวยเท่าไหร่ชาวราศีเมษก็จะเหมือนกัน <laughs> แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ ดวงชะตาเมืองไทยเหมือนจะดีขึ้นชาวราศีเมษก็จะดีขึ้นนะคะส่วนมากลัคนาและก็ชาวราศีเมษดวงชะตาจะคล้ายคลึงกับ ดวงชะตาของบ้านเมืองไทยประเทศไทยประมาณนี้นะคะ ต่อไปนี้ท่านจะได้รู้สึกว่า โอเคมันจะเริ่มดีขึ้นหน่อยจากแต่ก่อนทำไปแล้วก็ไม่ค่อยได้อะไรหรอกได้กินไปวันๆนะคะ แต่ทุกวันเนี่ยเหนื่อยนะแต่ก่อนเหนื่อยมากเหนื่อยมากหนักมากนะคะแต่ก็ไม่ค่อยได้อะไรขึ้นมาแต่ต่อไปเนี้ยมันจะเปลี่ยนใหม่มันจะเปลี่ยนใหม่นะคะท่านจะเหนื่อยจะลำบากเหมือนเดิม <laughs> แต่รู้สึกว่ามันจะเริ่มเห็นอะไรดีขึ้นมาเยอะแยะ นะคะการเงินก็จะการงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการต่างๆก็จะเริ่มเข้าสู่ความมั่นคงจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในหน้าที่การงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการต่างๆของท่านท่านไปขอความช่วยเหลือจากใครจะได้รับการอนุเคราะห์นะคะได้รับการสนับสนุนเขาอาจจะช่วยไม่ได้เต็ม 100% แต่เขาอาจจะช่วยได้สัก20 30 40ก็ให้เขาช่วยไปเถอะค่ะไม่ต้องไปแบบ ทำไมเขาช่วยได้แค่นี้ไม่ต้องไปถามหาเหตุผลเขามีเหตุผลบางอย่างในตัวเขาที่เขาไม่สามารถช่วยคุณได้เต็มที่เขาช่วยได้สัก 30-40% ก็เอาไว้ก่อนนะคะดีกว่าไม่มีใครช่วยเลยดีกว่าไม่มีใครสนับสนุนเลย ชาวราศีเมษนะคะการเงิน งานกับธุรกิจถ้าใครอยากเปลี่ยนงานคุณเปลี่ยนงานคุณก็จะเจองานหนักงานเหนื่อยเหมือนเดิม <laughs> นะคะจะขยับขยายธุรกิจค้าขายเหมือนเดิมคุณก็ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยต้องหนักเหมือนเดิมนะคะแต่มันจะมีมากขึ้นเงินมันจะมาเข้ามามากขึ้นแค่นั้นความมั่นคงมันจะมากขึ้นนะคะดีกว่าแต่ก่อนเหน็ดเหนื่อยมากแต่แทบไม่ได้อะไรเลยได้กินไปวันๆกินไปวันๆยังลำบากอะแต่ก่อนประมาณนี้นะคะต่อไปนี้ก็ยังเหน็ดเหนื่อยเหมือนเดิม นะคะแต่จะดีขึ้นนะคะความมั่นคงจะดีขึ้นจากแต่ก่อนที่ไปยื่นขอความช่วยเหลือจากคนนู้นคนนี้ก็เขาหลบหน้าหลบตาเขาปฏิเสธที่จะช่วยเหลือคุณตลอดต่อไปนี้เหมือนเขาจะยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วนะคะแต่ก็ไม่ได้อย่าไปหวังเขาช่วยเยอะ นะคะเขาช่วยได้สักเหมือนที่บอกอะ 30-40% ก็รับไว้ก่อนดีกว่าเขาไม่ช่วยอย่าไปตั้งคำถามนะคะแล้วเราจะไม่มีความสุขหรือบางครั้งถ้าเรารู้ความจริงว่าทำไมเขาช่วยแค่นี้เราอาจจะเป็นทุกข์ก็ได้รู้เท่าที่ควรรู้ก็พอไม่ต้องไปดิ้นรนหาคำตอบหรืออยากรู้อะไรมากเกินไปนะคะชาวราศีเมษไม่ว่าในเรื่องงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการใดๆก็ตาม เริ่มงานใหม่เปลี่ยนงานใหม่ก็เหนื่อยแต่ก็จะมีความมั่นคงอยู่ที่เก่าทำของเก่าพัฒนาปรับปรุงของเก่าให้ดีขึ้นก็มั่นคงนะจะมั่นคง ส่วนเรื่องการขยับขยายธุรกิจ นะคะขยับขยายได้แต่ก็จะเหนื่อยมากด้วยนะคะเหนื่อยมากนะคะแต่ก็จะมั่นคงหรือถ้าไม่ขยับขยายพัฒนาสิ่งที่มีอยู่ให้มันดีให้มันมั่นคงก่อนก็ได้แล้วแต่นะคะเลือกเองชาวราศีเมษแต่สถานการณ์การเงินของชาวราศีเมษจะดีมากๆจะดีมากขึ้นมากนะคะ จากแต่ก่อนก็เหมือนที่บอกบางคนอะแค่กินรายวันยังยากเลยอะไรเงี้ยหรือแทบบางวันก็ต้องประหยัดเพราะว่าหาไม่ได้เท่าที่ตั้งไว้ที่ตั้งเป้าไว้อะไรเงี้ยต้องประหยัดอดออมมากกินก็ไม่ได้กินสุขสบายกินวันวันหนึ่งก็ลำบากแต่ต่อไปนี้จะดีขึ้นจะดีขึ้น นะคะชาวราศีเมษนะคะยิ่งใครที่ไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับกู้เงินผ่านกู้เงินธนาคารเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับการอนุมัตินะคะใครกู้ที่จะมาลงทุนมาขยับขยายธุรกิจหรือมาสร้างโปรเจกต์โครงการใดๆก็ตามนะคะการกู้ธนาคารซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะได้นะคะธนาคารน่าจะปล่อยกู้โอกาสสูง นะคะเร็วหรือช้าก็ตามกระบวนการของเขานั่นเลยค่ะตามกระบวนการของธนาคารนั้นแต่ถ้าคุณจะกู้เงินนะคุณได้แน่นะคะคุณได้นะคะแต่เงินที่จะมาจากหน้าที่การงานก็ได้ส่วนหนึ่งเหมือนกันก็รู้สึกว่ามันจะเริ่มเห็นผล งอกเงยขึ้นมาสักทีมันจะเริ่มลืมตาอ้าปากได้สักทีนะคะชาวราศีเมษในสถานการณ์การเงินจากแต่ก่อนนี่คุณ ถ้าคุณไม่มีเงินอ่ะคุณจะมองหน้าใครไม่ได้คุณไม่กล้ามองหน้าใครเพราะว่าอะไรบางครั้งการที่คุณมองหน้าเขาเหมือนเขาจะรู้ว่าคุณอยากจะยืมเงินขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยคุณก็จะ เดินไม่ได้ยืดหน้ายืดตาหรือเชิดอกไม่ได้เต็มที่ต่อไปนี้ก็จะดีขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวอดทน น่าจะกลางปีนี้แหละ <laughs> กลางปีแล้วเดินทางมาถึงจะกลางปีแล้วค่อยดีขึ้นก็ลากเลือดมาพอสมควรนะคะ ชาวราศีเมษนะคะถ้าคุณติดต่อประสานงานธุรกิจดีลงานใดๆก็ตามนะคะโปรเจกต์โครงการทางการเงินการงานธุรกิจนะคะคุณพยายามเข้าหาผู้หญิงนะคะชาวราศีเมษผู้หญิงจะคอยช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อหนุนคุณนะคะ support คุณในหน้าที่การงานนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็พยายามเข้าหาผู้หญิงคุณเป็นผู้หญิงคุณก็พยายามเข้าหาผู้หญิงด้วยกันก่อนนะคะชาวราศีเมษนะคะมันจะเหมือนกับว่า มันช่วงเนี้ยผู้หญิงกับชาวราศีเมษจะถูกกับผู้หญิงไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามผู้หญิงเขาจะเอ็นดูเมตตาคุณช่วยเหลือเกื้อหนุนจุนเจือคุณนะคะ ส่วนเรื่องความรักชาวราศีเมษ นะคะความรักถ้าคนโสดคุณยังอยากโสดต่อไปดีกว่า <laughs> ยังไม่ต้องรีบที่จะไขว่คว้าหาคู่หาแฟนนะคะถ้าตราบใดยังสถานการณ์ชีวิตคุณยังไม่นิ่งพอนะคุณอย่าเพิ่งไปหาแฟนหาคู่เลยค่ะมันจะดึงเข้ามาให้คุณปวดหัวให้คุณวุ่นวายให้คุณหนักอกหนักใจให้คุณเครียดกว่าเดิม นะเน้นคนโสดชาวราศีเมษพยายามเน้นเรื่องหน้าที่การงานเพราะว่าช่วงนี้เหมือนหน้าที่การงานคุณกำลังเปิดเรื่องการเงินคุณกำลังเปิดมันกำลังไปได้ด้วยดีมันกำลังจะพุ่งขึ้นไปในทิศทางที่ดีดังนั้นชาวราศีเมษพยายาม อย่าเอาใจไปฝักใฝ่เรื่องความรักความรักมันทำให้ชาวราศีเมษเป็นทุกข์นะไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตดังนั้นอะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางไปซะไม่ต้องไปยึดติดโดยเฉพาะคนโสดเนี่ยแนะนำให้โสดไปก่อน ให้คุณมั่นคงมั่งคั่งมากกว่านี้ก่อนแล้วคุณจะ เลือกได้เลยคราวนี้ไม่จำเป็นต้องให้เขาเลือกคุณ <laughs> นะถ้าคุณรวยแล้วอ่ะคุณมีเงินแล้วคุณมั่นคงระดับหนึ่งแล้วอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องไป คุณจะถ้าทุกสถานการณ์ที่ผ่านมาคุณเหมือนอยู่ในตัวเลือก แต่ต่อไปเนี้ยถ้าคุณมั่นคงทางการเงินการงานแล้วนะเขาจะเป็นฝ่ายเป็นทางฝ่ายตรงข้ามเขาจะเป็นฝ่ายตัวเลือกให้กับคุณ นะไม่ใช่คุณเป็นตัวเลือกอีกต่อไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าใครที่ เป็นโสดนะคะเป็นโสดมีโอกาสได้เจอ แล้วก็ชาวราศีเมษมีโอกาสได้เจอผู้หญิงนะผู้หญิงที่ค่อนข้างจะมีฐานะร่ำรวยเจอเศรษฐีนีนะ มีโอกาสได้เจอเศรษฐีนี นะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะได้เจอผู้ชายที่ค่อนข้างดุดัน นะคะดุดันเด็ดขาดไฟ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เขาไฟแทบทุกเรื่องอะเอาอย่างเงี้ย <laughs> จะเป็นลักษณะผู้นำสูงก็จริงเด็ดขาดสูงก็จริงนะถ้าชาวราศีเมษถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายที่ค่อนข้างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวมีภาวะความเป็นผู้นำสูงแล้วก็แบบ เหมือนพระราชาถือดาบอะเขาจะเป็นลักษณะประมาณนี้พร้อมไฟพร้อมต่อสู้ตลอด นะคะไพ่มันก็ขึ้นมาอยู่แล้วอะ <laughs> นะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเจอคนที่ค่อนข้าง อะไรไฟนิดนึงต่อสู้นิดนึงนะคะยิ่ง ถ้าเขารักแล้วก็ถ้าคุณซื่อสัตย์แล้วก็รักจงรักภักดีในความสัมพันธ์นะเขาจะปกป้องคุณเต็มที่เลยชาวราศีเมษถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเจอผู้ชายที่ปกป้องเข้มแข็งนะคะ ช่วยเหลือคุณได้นะคะในยามที่คุณเกิดวิกฤตสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ผู้ชายจะได้เจอผู้หญิงที่ค่อนข้าง รวยมีฐานะนะคะแต่ก็พยายามถ้าเจอเขาแล้วรักษาไว้ให้ดีก็แล้วกันนะส่วนคนที่มีคู่ ไม่ว่าอยู่ในสถานะแฟนหรือแต่งงานนะถ้าคุณคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณยังอยากรักษาทนุถนอมแล้วก็ไปต่ออีกนาน ดูแล take care entertain กันให้ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าต่างฝ่ายต่างทำงาน แล้วก็ไม่มีเวลาได้คุยกันได้พักผ่อนได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันเลยเนี่ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันห่างเหิน แล้วมันจะทำให้มีโอกาสนอกลู่นอกทางนอกใจกัน ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ดังนั้นถึงคุณจะยุ่งเรื่องงานขนาดไหนนะ คุณจะยุ่งคุณจะมีปัญหาอุปสรรคขนาดไหน คุณต้องมีเวลาอยู่ด้วยกันคุยกันทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ แล้วมันจะสานสัมพันธ์ให้ไปในทิศทางที่ดี แล้วมันจะทำให้คู่ของคุณอยู่นาน แต่ถ้าคุณยิ่งมีปัญหาอุปสรรคต่างฝ่ายต่างเครียดต่างกดดันไม่หันหน้าคุยกัน หรือไม่ทำอะไรที่มันรีแลกซ์เลย ไม่มีกิจกรรมอะไรร่วมกันที่มันจะสร้างความอบอุ่น สร้างความมั่นใจในชีวิตคู่น่ะ คุณมีโอกาสที่จะไปด้วยกันไม่ได้ ได้อยู่แต่คงไม่ยืดอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ดังนั้นชาวราศีเมษนะคะ คนที่มีคู่รักษาทนุถนอมความสัมพันธ์ให้ดีนะคะ ดูแลให้ดี คนโสดถ้ายังไม่ใช่จริงๆ ยังไม่เจอคนที่ใช่จริงๆ โสดไปก่อน ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นตัวเลือกไม่ต้องไปรีบนะคะ สร้างเงินสร้างฐานะทางการเงินการงานให้มั่นคงก่อน แล้วคุณจะเป็นฝ่ายเลือกนะ เขาจะเป็นฝ่ายตัวเลือก จากที่ทุกวันนี้คุณอาจจะเป็นตัวเลือกให้เขา ต่อไปถ้าคุณมั่นคงทางการเงินการงาน อีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายที่คุณจะ ต้อง เรียกว่าอะไรถูกไม่เป็นฝ่ายที่มีตัวเลือกให้คุณ ไม่ใช่เขาเลือกคุณ แต่จะเป็นฝ่ายที่คุณมีตัวเลือกเยอะแยะ แล้วคุณอยากเลือกใครคุณก็คิดพิจารณาเองตามความเหมาะตามความ เหมาะสมสมควรแล้วแต่คุณนะคะ คลิปนี้ขอให้ชาวราศีเมษนะคะ ถ้าชีวิตความเป็นอยู่คุณดีขึ้นนะคะ คุณต้องหมั่นสั่งสมบุญบารมีต่อไปทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตา นะคะ ภาวนาจิตอะไรต่างๆนะคะ สมทานศีลห้าก่อนนอนพยายามทำต่อไปนะมันจะเร่งและก็ส่งเสริมให้ดวงชะตาของคุณดียิ่งยิ่งขึ้นไป จะคลี่คลายในเรื่องการเงินนะการเงินจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงดีไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คลิปนี้ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ